สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Mu New Dawn เกมมือถือ Mu แนว MMORPG มันกับ Mu New Dawn เกม Mu เวอร์ชันคลาสสิกแท้จากลิขสิทธิ์ต้นฉบับ รับประกันเวลไวสายฟรีก็เป็น วี ไอ พี ได้ ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ เล่นได้ทั้งสองระบบนะทั้ง iOS และ Android โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่เกมพร้อมกันเลย ให้เรามาเลือกเซิร์ฟเวอร์ครับ ตอนนี้ก็จะเปิดอยู่ที่ แปด เซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนนะ เซิร์ฟเวอร์ก็จะเปิดใหม่เรื่อยๆนะทุกคนนะ ณ ปัจจุบันจะมีให้เราเลือกเล่นทั้งหมด ห้า อาชีพนะครับ อาชีพแรก Dark Knight โจมตีระยะประชิดสายกายภาพ ถัดมาครับ Dark Wizard สายนักเวทนะผมโจมตีระยะไกลและโจมตีหมู่ ถัดมาครับ Fairy Elf ครับ อันนี้จะเป็นสายโจมตีระยะไกล สายเวทนะทุกคน ถัดมาครับ Magic Gladiator ครับ อันนี้จะเป็นสายเวทโจมตีระยะประชิดนะครับ อ่า ถัดมาครับผม Summoner นะครับผม อาชีพนี้จะเป็นสายเวทนะครับ อ่า โจมตีได้ทั้งระยะประชิดและระยะไกลนะ แล้วก็จะมี skill ในการก่อกวนศัตรูนะครับผมนะ อาชีพนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันเนาะ ผมขออนุญาตเล่นเป็นอาชีพ Dark Wizard ละกันนะทุกคน โอเคครับ ให้เรากดตั้งชื่อเล่นตรงนี้เนาะ แล้วก็กดสร้างตัวละครได้เลยครับ โอเคผมเราก็เข้ามาอยู่ในหน้าของเกม Mu New Dawn แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆในตัวเกมและระบบ gameplay และกิจกรรมในช่วง ซี บี ที ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับทุกคน ดาวน์โหลดเกมได้ที่ลิงก์ในแคปชั่น ช่วงทดสอบ ซี บี ที สามารถเล่นได้ทั้ง Android และ iOS สำหรับกิจกรรมในช่วง ซี บี ที นะครับผมจะมีกิจกรรมอยู่ สอง กิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ กิจกรรมที่หนึ่งครับ กิจกรรม ซี บี ที ยิ่งเติมมากยิ่งได้มากในระยะเวลากิจกรรม ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงกิจกรรม ซี บี ที ผู้เล่นที่ทำการเติมเงินจะได้รับรับคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นโทเค็นในช่วง โอ บี ที และพิเศษยิ่งกว่านั้น ยังมีรางวัลเพิ่มเติมตามยอดการเติมเงินสะสมนะครับผม อ่า ยิ่งเราเติมเยอะ ยิ่งได้รับคืนกำไรเยอะนะทุกคนนะ จะคืนในช่วง โอ บี ที นะทุกคน จะคืนเป็นโทเค็นเนาะ อันนี้ก็ลองเติมดูนะครับผม ใครที่เป็นสายเติมเนาะ ยิ่งเติมเยอะ ยิ่งได้เยอะนะทุกคนนะ กิจกรรมที่สอง อ่าแค่เราผมเล่นถึงเลเวลห้าสิบเราก็ได้รับไอเทมเพียบแล้วนะครับผม ต้องเล่นให้ถึงในระยะเวลากิจกรรม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่าเพียงแค่เราเข้าเล่นเกม Mu New Dawn และเล่นให้ถึงเลเวลห้าสิบเราก็จะได้รับไอเทมฟรีทันทีนะผมเมื่อตัวเกมเปิด โอ บี ที นะ อ่าไอเทมเพียบนะทุกคนนะก็จะได้รับฉายา ซี บี ที เสื้อคลุมโปร่งใส บัตรผ่านจัตุรัสปีศาจ บัตรสิทธิพิเศษตา teleport แบบสุ่มไอเทมคืนชีพ การ์ดโบนัส อี พี อ่ารับไอเทมเพียบเลยนะทุกคนนะอันนี้ก็ลองเข้ามาทำกิจกรรมนะครับ แค่เล่นให้ถึงเลเวลห้าสิบเนาะก็ได้รับไอเทมฟรี มากมายนะครับผม อ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู ระบบ gameplay ครับสำหรับวิธีการเล่นนี่ครับให้เรามากดที่ quest ตรงนี้เลยเห็นไหมครับผมตรง quest ตรงนี้เนาะ จะมี quest หลัก quest รองอ่า quest รายวันแล้วก็ quest รางวัลนะครับผมนะ แค่เรากดทำ quest ตรงนี้เนาะอย่างเช่นของผม quest หลัก ต้องเล่นถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมถึงจะเปลี่ยนคลาสหนึ่งได้เนาะอันนี้ผมก็ เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะต้องทำเลเวลให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะถึงจะสำเร็จ quest นะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำ quest รายวันให้ดูเนาะอ่าภารกิจนักรบนะครับนี่ให้เราตีบอสนะตรงนี้โอเคกดรับภารกิจครับแล้วก็กดไปยังได้เลยกด warp ไป ตัวเกมมันก็จะเดิน quest ให้เราอัตโนมัตินะทุกคนนะเราไม่ต้อง กดเดินเองนะทุกคน อ่าเกมสไตล์ MMORPG Mu New Dawn นะครับผม อ่ามาแล้วครับผม อ่าเกมนี้มันจะโจมตีให้เราอัตโนมัตินะทุกคนนะเพียงแค่เรากดฟังก์ชันอัตโนมัติตรงนี้เนาะมันก็จะใช้ skill โจมตีเราอัตโนมัตินะทุกคนนี่เรียบร้อยครับผมเห็นไหมครับพอเราทำ quest เสร็จก็จะขึ้นคำว่าเสร็จสิ้นแบบนี้เนาะให้เรากดรับ ของรางวัลได้เลยครับผมนี่วิธีการเล่นก็ง่ายๆแค่นี้เองนะแค่เรากดทำ quest ตรงนี้เนาะ quest หลัก quest รอง อ่า quest รายวันแล้วก็ quest ของรางวัลตรงนี้เนาะนะครับ กดเก็บของเลยเลยครับผม สำหรับเกมนี้นะผมสายฟรีก็เป็น วี ไอ พี ได้นะครับเพียงแค่เรา ทำภารกิจให้สำเร็จนะทุกคนนะอ่า วี ไอ พี เกมนี้ก็จะสูงสุดอยู่ที่ อ่า วี ไอ พี สิบสี่นะทุกคนนะ อ่านะครับให้เรามาทำภารกิจตรงนี้ครับนี่เลยเห็นไหมครับภารกิจสี่ภารกิจตรงนี้เนาะนะครับให้เราทำให้เสร็จทั้งสี่ภารกิจนะทุกคนนะเราก็ จะ อ่าอัพนะครับ วี พี ของเรานะทุกคนนะตรงนี้เห็นไหมครับ วี พี สูงสุดจะอยู่ที่ทองแดงแปดดาวนะทุกคนนะ มันก็จะบวกค่า status นะแล้วก็อัตราในการ drop นะครับเห็นไหมครับตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ผมก็อยู่ที่ วี พี สองนะทุกคนนะเห็นไหมครับระดับทองแดงสองดาวเนาะ อันนี้ก็ให้เราทำ quest ให้เสร็จทั้งสี่ quest ตรงนี้แล้วก็จะอัพ วี พี ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ อ่าบอกเลยผมเกมนี้ก็ สายฟรีก็เป็น วี พี ได้เพียงแค่ทำภารกิจตรงนี้ง่ายๆเองนะครับทุกคน อ่านะครับอ่าต่อไปผมเดี๋ยวเรามาดูระบบ ตัวละครครับผมนี่รูปลักษณ์ตรงนี้ครับนี่ตัวละครของเรานะครับผมก็จะมีนะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องใส่เนาะมีหมวก อาวุธหลักอาวุธรองชุดเกราะ นับมือนับแข้งรองเท้านะครับทุกคนแล้วก็ จะมีมายาเนาะอันนี้ผมยังไม่ได้นะทุกคนนะ แล้วก็ จะมีระบบ การอัพค่า status นะทุกคนนะนี่เลยนะครับเกมนี้ดีมากครับทุกคนนะมีระบบ กด อัพค่า status ทันทีได้นะทุกคนนะกดตรงนี้ได้เลยครับผมนะกดเพิ่มทันทีเนาะ อ่าเราไม่รู้ว่าจะอัพ status ยังไงนะคนเราสามารถกดเพิ่มทันทีได้นะคนเห็นไหมครับมันก็จะอัพให้เราอัตโนมัตินะทุกคนนะเห็นไหมครับ สายที่ผมเล่นก็จะเป็น Dark Wizard เนาะมันก็จะเน้นไปที่ค่าปัญญาแล้วก็ว่องไวนะทุกคนอ่ากดยืนยันได้เลยครับผมนี่ง่ายแค่นี้เองนะทุกคน อ่าแล้วก็จะมีระบบตีบวกนะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆเนาะนี่นะครับ อ่าช่วงแรกผมแนะนำให้เน้นอัปเกรดนะครับผมแต่ว่าตีบวกอาวุธนะครับนะเพื่อทำการ อ่าปลดล็อกค่า stack อ่าค่า damage อะไรต่างๆนะมันจะช่วยให้เราตีมอนได้ไวขึ้นนะครับทุกคนนะกดอัปเกรดได้เลยครับ นี่อัปเกรดไปนะครับผมเสริมแกร่งเนาะ ตีบวกไปนะครับ มันก็จะบวกค่า stack อะไรต่างๆนะเห็นไหมครับโจมตีเวทอะไรพวกนี้เนาะกด ได้เลยครับทุกคนนะยิ่งเราตีบวกสูงนะทุกคนมันยิ่งจะบวกค่า stack พวกนี้เยอะนะทุกคนนะ ก็จะมีในการเสริมเกราะต่างๆเนาะหินเรืองแสงตรงนี้ก็ จะเป็นการใส่เอฟเฟกต์นะครับผมหรือว่าจะเป็นการใส่เอฟเฟกต์หินเนาะตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะบวกค่าต่างๆเนาะค่าป้องกันค่า damage ค่า เอช พี อะไรพวกนี้นะ คนอ่ะแล้วก็จะมีการโอนย้ายอาวุธด้วยนะคน อ่านะครับแล้วก็ จะมีอ่าระบบ อ่า skill นะครับผมนี่ skill นะครับ skill เราจะปลดล็อกได้ยังไงใช่ไหมครับผมให้เรา กดที่ skill ที่เราต้องการที่จะปลดล็อกได้เลยเนาะแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับเครื่องหมายบวกตรงนี้เนาะกดเข้าไปครับ มันก็จะมาที่ หน้ามอนะครับผมแล้วว่าร้านค้า skill นั่นเองนะทุกคนนะ นะครับในช่วงแรกมันก็จะมีให้เรากดซื้อ skill เนาะนะครับประมาณ อ่าหนึ่งร้อยเหรียญทองนะประมาณนี้นะทุกคนนะ แล้วก็ มันจะมีพวก อ่า skill เลเวลสองเนาะ มันก็จะมีเลเวลที่มันต้องการนะทุกคนนะ เห็นไหมครับ ต้องการเลเวลห้าสิบเนาะถึงจะซื้อได้นะครับผมนะ ถ้าใครเลเวลถึงหรือว่าเปลี่ยนคลาสตามที่ อ่ามันกำหนดให้ก็สามารถกดซื้อ skill ได้เลยนะครับทุกคนนะ อ่าการใส่ skill ให้เรามากดตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้แล้วก็สามารถกดเลือก skill ที่เราต้องการที่จะใส่ในช่องตรงนี้ได้เลยนะทุกคนนะเห็นไหมครับ กดเลือกได้เลย แล้วก็กดเลือก skill ที่ต้องการที่จะใส่ครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ ง่ายๆเองนะครับผมในการใส่ skill นะ แนะนำให้ใส่ skill ที่มัน combo นะ จะเวลง่ายมากนะครับทุกคนนะ แล้วก็จะมีในการตั้งค่าคอลัมน์ ไอเทมด้วยนะทุกคนนะ จะเป็นไอเทมเพิ่ม เอช พี แล้วก็ เอ็ม พี นะทุกคนนะตรงนี้เนาะ อ่านะครับ แล้วก็เราสามารถอ่าปรับเปลี่ยนนะผม ยู ไอ ของ skill ได้นะทุกคนนะอ่าก็จะมีแบบทั้งหมดเนาะ มันก็จะโชว์ skill ทั้งหมดเลย แล้วก็จะเป็นแบบวงล้อนะทุกคนนะอ่าวงล้อแล้วก็ จะต้องหมุนเอานะทุกคนนะ เห็นไหมครับ วงล้อหนึ่งก็จะมีทั้งหมดสี่ skill นะทุกคน อ่า ตามนี้ ผมแนะนำให้เลือกเป็นแบบทั้งหมดจะดีกว่านะ อ่า นะครับผม สำหรับ skill ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกระบบกิลนะเนี่ยระบบกิลนะครับ อ่า ระบบกิลข้อมูลของกิลนะครับ ภารกิจกิลกิจกรรมนะครับ รายการอะไรต่างๆเนาะ อันนี้จะเป็นรายการพันธมิตรนะครับผม แล้วก็ จะเป็นระบบหลอมรวมนะครับ ระบบหลอมรวมเนาะ หลอมรวมนะ กดฟิวชั่นได้เลยนะครับ หลอมรวมไอเทมอะไรพวกนี้เนาะ อ่า money อะไรพวกนี้นะ ปีกผลไม้อะไรพวกนี้นะ นะครับ ถ้าเรามีไอเทมตามนี้ก็สามารถกดหลอมรวมได้เลยนะครับผม อ่า ระบบเพื่อนนะครับ เพื่อนก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนได้ทุกคนนะ กดได้เลยครับ ก็จะมีการส่งแชทอะไรพวกนี้ได้นะ ศัตรูคู่แค้นนะครับผม แบ็คลิสต์อะไรพวกนี้เนาะ อ่า นะครับ แล้วก็ จะเป็นพวกระบบ Guardian เนาะ Guardian ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะครับ ระบบจดหมาย จดหมายตรงนี้ก็เข้ามาดูบ่อยๆนะทุกคนนะ ตัวเกมก็จะแจกไอเทมให้เราเรื่อยๆเนาะ อ่า นะครับ ระบบการตั้งค่านะครับผม ตั้งค่าก็จะมีการตั้งค่าพื้นฐานเนาะ พวกเพลง เสียงอะไรพวกนี้นะ แล้วก็จะเป็นการตั้งค่าจอยเนาะ แนะนำให้ตั้งค่าแบบจอยสติ๊กเคลื่อนที่นะครับ ก็ภาษา ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับผม แล้วก็มีภาษาอังกฤษนะครับ อินโดนีเซียนะครับ แล้วก็หลากหลายภาษาเนาะ แล้วก็ตั้งค่าบอทตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคนนะ การใช้ skill อัตโนมัตินะครับ การใช้ยา อะไรพวกนี้นะครับผม การตั้งค่าเก็บของนะครับ ติ๊กให้หมดเลยเนาะ การตั้งค่าแสดงผลกราฟิกนะ ผมแนะนำให้ ปรับไปที่สูงสุดนะทุกคนนะ ภาพโคตรสวยบอกเลยนะครับผมนะ แล้วก็ item code สำหรับ item code ผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับผม ตัวเกมมีแจกนะ แล้วก็ตั้งค่าบัญชีอะไรพวกนี้เนาะ อ่านะครับผม ลองมาเล่นดูนะผมสำหรับเกม Mu New Dawn นะครับผมนะ อ่าเป็น อีกเวอร์ชั่นที่เป็นคลาสสิกลิขสิทธิ์แท้นะทุกคนนะ อ่าแล้วก็จะมีกิจกรรมประจำวันนะครับมาที่เป้าหมายรายวันตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า quest รายวันที่เราต้องทำเนาะภายในหนึ่งวันนะทุกคนนะก็จะพาเราไปตีบอส ลง dungeon อะไรพวกนี้เนาะให้เราเก็บค่า Active ตรงนี้ให้ครบหนึ่งร้อยคะแนนนะทุกคนนะภายในหนึ่งวันเนาะนี่นะครับก็จะมีให้เรา ทำ quest ต่างๆนะ dungeon quest หลักตีบอสอะไรพวกนี้นะแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆเนาะปราสาทสีเลือดนะครับจัตุรัสปีศาจนะครับมันก็จะมีเวลาเปิดอยู่เนาะ ดูว่าตามนี้เลยนะครับผม อ่าแล้วก็จะมีระบบตีบอสครับผมมาที่ท้าดวลบอสตรงนี้ครับ บอสก็จะมีให้เราเข้าไปตีนะทุกคนนะก็จะมีบอสป่าเถื่อนบอสโบนัส บอสเครื่องประดับนะครับผม อ่ามันก็จะ drop พวกอุปกรณ์ต่างๆเนาะเห็นไหมครับอัตราในการ drop นะเราสามารถเข้าไปตีได้ทุกคนนะมันก็จะมี อ่ากำหนดเลเวลให้เราอยู่เนาะเห็นไหมครับ เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเข้าตีได้นะครับเลเวลสองร้อย สองร้อยห้าสิบอะไรพวกนี้นะทุกคนนะครับ เราอยากได้อุปกรณ์นะผมที่เป็น ชั้นพวกสูงๆก็สามารถเข้ามาตีได้นะทุกคนนะ บอสโบนัสเห็นไหมครับอันนี้ก็จะ drop item ที่โหดมากนะทุกคนนะตรงนี้เห็นไหมครับเข้ามาตีได้เลยนะผมสำหรับบอสนะ สำหรับระบบ พี วี พี นะผมจะปลดล็อกเมื่อตัวละครของเราเปลี่ยนคลาสสองนะครับผมแล้วก็จะมี สาม วี ส สาม ข้ามเซิร์ฟนะครับแล้วก็จะมี พี วี พี ข้ามเซิร์ฟ พี วี พี เดียวนะครับทุกคนลองมาเล่นดูนะผมสำหรับเกม Mu New Dawn ดาวน์โหลดเกมได้ที่ลิงก์ในแคปชั่น ช่วงทดสอบ ซี บี ที สามารถเล่นได้ทั้ง Android และ iOS นะครับผมแล้วก็มี ห้า อาชีพให้เลือกเล่นนะครับทุกคนสำหรับเกม Mu New Dawn นะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นช่วง ซี บี ที นะครับ ใครที่เติมเงินก็ ยิ่งเติมมากยิ่งได้รับมากนะทุกคนนะสำหรับเกมนี้เนาะแล้วก็ มันกับ Mu New Dawn เกม Mu เวอร์ชันคลาสสิกแท้จากลิขสิทธิ์ต้นฉบับรับประกันเวลไวสายฟรีก็เป็น วี ไอ พี ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอยากสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ